ดีครับร้านบีพระเครื่องในวันนี้ขอนำเสนอพระ Kunpaen ของท่านอาจารย์ชุม ไชยคีรี พิเศษแบบที่แช่น้ำมันนะครับ สำหรับน้ำมันที่เอามาแช่พระ Kunpaen นี้ก็คือน้ำมันมหานิยมนะครับหรือที่มีชื่อเรียกกันว่าน้ำมันหนูกับแมวรักกันนะครับ ซึ่ง น้ำมันมหานิยมเนี้ยขอจาก พระนะครับโดยการนำเอาพระเครื่อง ของปี 97 นะครับหรือพระปีอื่นๆของท่านอาจารย์ชุมเนี่ยตามสูตรแล้วสามารถนำพระไปขอน้ำมันนะครับ โดยเอาพระสงน้ำมันหอมแล้วก็ อาราธนานะครับแล้วก็ใช้ เฉพาะน้ำมันนั้นน่ะ เอาสำลีชุบแล้วทัดหูไปก็ได้นะครับหรือใช้เจิมผมเจิมหนวด นะครับทาหน้าผากอะไรอย่างนี้นะครับก็เพื่อการ เป็นสิริมงคลนะครับ แล้วก็ สำหรับ พระแช่น้ำมันเนี้ยพอเวลาบางองค์เนี้ยแช่อยู่กับ โหลน้ำมันเป็นเวลานานนะครับ อาจจะเป็น10ปี20ปี30ปีหรือบางองค์นี้แช่มาตั้งแต่ ปี97นะครับ น้ำมันในขวดจะตกตะกอนนะครับแล้วก็เสื่อมสภาพทำให้เกิดเป็น ความมีก้อนข้นๆนะครับเหนียวๆ ตกตะกอนอยู่ภายในส่วนล่างของขวดนะครับของขวดโหลและพระที่แช่อยู่ข้างใต้ส่วนนี้ก็จะ ถูกเคลือบด้วยคราบเหล่านี้นะครับ นี่ครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เป็นยา คราบยางเหนียวๆนะครับ ก็จะพอกขึ้นไปจากเนื้อพระแต่ว่าภายในก็หลายๆองค์ก็ยังมีสภาพที่สวยงามเนื่องจากว่าเป็นพระที่ไม่ได้ผ่านการใช้นะครับ สำหรับคราบน้ำมันที่ เกาะอยู่บนพื้นผิวเนี่ยก็ถือว่าเป็น มีความคลาสสิกนะครับแล้วก็เป็นยอดปรารถนา สำหรับ ลูกศิษย์ที่รู้คุณค่านะครับ